ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับผมเสกสรรขายที่ดินนะครับครับวันนี้ผมพามาดูที่ดินแปลงเนื้อที่7ไร่เศษนะครับของเราอยู่ที่ตำบลสาลีอำเภอบางปะมาจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับของเราอยู่ใกล้ๆกรุงเทพนะครับที่ดินของเราติดถนนดำนี่เลยนะครับ เนี่ยครับถนนของเรานะครับเพิ่งจะทำใหม่ๆด้วยนะครับครับเดี๋ยวผมให้ดูเส้นทางการเดินทางก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดแปลงที่ดินกันนะครับจากตรงที่ผมยืนอยู่นี่ครับเราวิ่งตรงออกไปประมาณ2กิโลนะครับเราจะไปถึงถนนใหญ่หมายเลข340นะครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับไปถึงห้างเวสเกตนะครับก็อยู่ที่56กิโลนะครับแล้วก็จากตรงนี้ไปถึงจังหวัดปทุมธานีนะครับก็อยู่ที่57กิโลนะครับแล้วก็จากตรงนี้ไปถึงศาลายานะครับก็อยู่ที่77กิโลนะครับแล้วก็จากตรงนี้ไปถึงรังสิตนะครับก็อยู่ที่75กิโลนะครับของเราอยู่ใกล้ๆกรุงเทพนะครับอันนี้คือเส้นทางในการเดินทางของ FC ผมนะครับของเรานะครับด้านหน้านะครับของเราจะเป็นชุมชนเลยนี่นะครับ นี่ครับเพื่อนบ้านเยอะนะครับไม่เปลี่ยวนะครับ นี่ครับถ้าเราจะปลูกบ้านอยู่นะครับถือว่าเหมาะมากนะครับหรือว่าจะเอาไว้เป็นบ้านพักตากอากาศบ้านสวนก็ได้นะครับในวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับเราก็วิ่งมา ทำสวนปลูกต้นไม้นะครับของเราเนี่ยเหมาะเลยนะครับ เนี่ยครับถนนของเราดีนะครับ นี่ครับที่ดินของเรานะครับ เริ่มตั้งแต่ตรงนี้นะครับที่เราเห็นเสาเขตนะนี่ครับ นี่ครับจากตัวนี้นะครับนะผมหมุนตัวไปนี่นะครับเราจะได้ความกว้างนะครับด้านหน้าที่ติดถนนนะครับอยู่ที่35เมตรนะครับแล้วก็ความลึกนะครับจากนี้นะครับเราตรงไปถึงช่วงด้านท้ายนะครับเราจะลึกอยู่ที่ประมาณ340เมตรนะครับ เนี่ยครับท่านที่จะ ปลูกบ้านสวนเนี่ยเหมาะนะครับหรือว่าด้านหน้านะครับเราถมดินเข้ามาหน่อยนะเนี่ยครับถมสักไร่หนึ่งหรือ2ไร่นะครับด้านหน้าเราก็เปิดเป็นร้านขายของนะครับเหมาะเลยเพราะว่า เส้นทางนี้นะครับเด็กๆนักเรียนนะครับตอนเช้าเขาก็จะผ่านไปโรงเรียนนะครับเนี่ยเปิดหรือว่าจะขายเป็นพวกของทอดปิ้งย่างอะไรก็ได้นะครับตอนเช้าๆเด็กๆเนี่ยคือเวลาเขาผ่านนี่หรือว่าคนที่เขาไปทำงานนะครับเขาก็อาศัยเส้นทางเนี้ยนะครับเนี่ยวิ่งผ่านไปผ่านมานะครับให้พวกเด็กนักเรียนคนที่เขาทำนาทำไร่ได้ซื้อของนะครับเนี่ยด้านหน้าเราสามารถที่จะเปิดเป็นร้านขายของได้นะครับหรือว่าเราไม่อยากจะขายของแล้วก็เอา เป็นบ้านอยู่อาศัยนะครับทำเป็นบ้านสวนก็ถือว่าเหมาะเลยนะครับ นี่นะครับวัดที่เราเห็นด้านหน้านะครับวัดนี้ชื่อว่าวัดลาดน้ำขาวนะครับ ก็จะมีหลวงปู่นะครับหลวงปู่เกจิดังเลยนะครับหลวงปู่ทูบนะครับที่หลายๆท่านนะครับเคย ได้ยินอยู่นะครับหลวงปู่ทูบก็คือหลวงปู่นี่คือจะเก่งเรื่องการ วิปัสสนากรรมฐานก็คือปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเลยนะครับก็คือหลวงปู่ทูบนะครับเนี่ยที่วัดนี้เลยนะครับ ลูกศิษย์ลูกหาเยอะนะครับ วันหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับลูกศิษย์นะครับจะมา ทำบุญนะครับมาทำบุญมา ขอของขลังนะครับที่หลวงปู่นะครับเพราะหลวงปู่ท่านเนี่ยก็อายุการ80 กว่าพรรษาแล้วนะครับ นี่เลยนะครับหรือว่าด้านหน้านะครับด้านหน้านะครับเราถมขึ้นมาหน่อยสักไร่นึงนะครับเราเปิดเป็นร้านขายอันนี้เลยครับขายพวก เขาเรียกว่าเครื่องสังฆทานนะครับเครื่องทำบุญเหมาะมากนะครับเพราะว่า ใกล้วัดใกล้โรงเรียนนะครับขายเป็นพวกสังฆทานเกี่ยวกับพวกธูปเทียนดอกไม้เนี่ยคือเหมาะเลยนะครับเนี่ยคือเราตรงนี้เป็นจุดขายได้เลยนะครับเพราะว่าวัดเนี่ยจะมีลูกศิษย์ลูกหานะครับมาทำบุญเยอะนะครับ ในขนาดตอนนี้นะเนี่ยครับที่ผมมองไปนะครับระดับสายตานะนี่ครับก็จะมีรถลูกศิษย์ลูกหาเยอะเลยนะครับที่เข้ามาทำบุญมากราบไหว้หลวงตากันนะครับ นี่นะครับของเราแนวขอบเขตนะครับ นี่นะครับ จากตรงนี้นะครับไปถึงด้านแถบโน้นนะครับเราจะได้ความกว้างนะครับด้านหน้าที่ติดถนนนะครับอยู่ที่35เมตรและส่วนด้านหน้านี่นะครับที่เราเห็นเนี่ยครับอันนี้คือทางหลวงเขากันไว้นะครับเห็นไหมนี่ครับนี่คือเสาเขตและคือนี่คือส่วนที่เขากันไว้เห็นไหมครับเนี่ยกันไว้ประมาณ เกือบ50 ตารางวาเลยนะครับเนี่ยกันไว้เยอะนะนี่ครับเนี่ยวันข้างหน้านะครับที่ดินของเรานะครับเผื่อมีการขยายถนนหรือว่าทำอะไรนะครับเนี่ยเราได้พื้นที่ดีเลยนะครับด้านหน้านะครับเห็นไหมกันไว้เยอะนะเนี่ยครับเราถมให้เต็มนะครับเนี่ยเราเปิดเป็นร้านขายพวก สังฆภัณฑ์นะครับพวกดอกไม้ธูปเทียนเนี่ยเหมาะเลยนะครับเพราะที่วัดเนี่ยอยู่ใกล้ๆนะครับเนี่ยจะมีลูกศิษย์ลูกหานะครับมากราบไหว้แวะเวียนมาทำบุญตลอดนะครับ เนี่ยครับของเราเพื่อนบ้านเราเยอะแยะนะเนี่ยครับแล้วก็ส่วนถนนนี่นะครับนะจะไม่ใช่ของเรานะครับเป็นถนนของเจ้านี้นะครับของเราเนี่ยคือแนวเขตเราผมย้อนกลับ ครับของเรานะครับด้านหน้าที่หันหน้าไปทางถนนนะครับของเราจะเป็นทางทิศตะวันออกนะครับเนี่ยทิศตะวันออกก็คือจะอยู่ตรงหน้าแปลงที่ดินของเราเลยนะครับ นี่นะครับเห็นไหมเนี่ย ของเราก็คือจะติดถนนด้านหน้านะครับ ความลึกนะครับจาก พื้นนานะครับแล้วก็ถนนนะครับจะอยู่ที่ประมาณเมตร20ถึงเมตร50คร่าวๆนั่นนะครับที่ผมมองระดับสายตานะครับประมาณเมตร20ถึงเมตร50ได้ประมาณนี้นะนี่ครับ หรือว่าท่านใดที่ไม่ถมนะครับเราก็เอาดินในตัวเราเองก็ได้นะครับดินเราเยอะนะนะครับเราก็ตักให้แมคโครตักขึ้นมาทำโคกปลูกบ้านเหมือนกันนี่ครับเห็นไหม เนี่ยเขาเอาดินขึ้นมานะครับมาทำโคกบ้านปลูกบ้านนะครับก็ปลูกบ้านได้นะครับด้านหลังก็เลี้ยงปลาเลี้ยงอะไรไปนะครับหรือว่าเราไม่อยากให้พื้นที่เราเสียนะครับเราก็ยอมถมสักหน่อยสักไร่หนึ่งนะครับได้ปลูกบ้านสบายๆเลยนะครับ เนี่ยครับเหมาะสำหรับท่านที่จะ เกษียณอายุนะครับมองหาที่ดินสักแปลงนะครับติดถนนน้ำไฟพร้อมแบบนี้นะครับแปลงนี้ถือว่าเหมาะมากนะครับ อยู่ไม่เปลี่ยวด้วยนะครับ นี่นะครับเนี่ยแม่นี่ครับที่วัดนะครับลูกศิษย์ก็จะ วิ่ง มาทำบุญตลอดเลยนะครับ นี่ครับถือว่าเนื้อที่ กำลังพอดีนะครับ ไม่มากเกินไปไม่น้อยเกินไปนะครับ ด้านหน้านะครับด้านหน้าเราปลูกบ้านอยู่อาศัยนะครับเนี่ยปลูกบ้านนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับเราไม่ทำอะไรนะครับเราก็ให้เขาเช่าทำนาได้นะครับ นะคือตัดใช้เฉพาะบางส่วนนะครับที่เหลือเราก็ให้เขาเช่าทำนาไปนะครับเพราะว่าด้านหลังของเราเนี่ยจะมีคลองอยู่ด้านหลังนะครับเวลาคนทำนาเนี่ยเขาจะชอบนะครับตรงไหนที่มันมีคลองดึงน้ำมาทำนาง่ายๆนะครับเขาจะชอบนะครับเนี่ยเราอาจจะตัด ใช้ประโยชน์แค่ไร่หนึ่งนะครับด้านนี้เราก็ให้คนเขาเช่าไปนะครับ ครับก็ขอฝากไว้ด้วยครับท่านใดที่อยากจะเห็นพื้นที่จริงนะครับหน้างานนะครับที่ดินแปลงเนื้อที่7ไร่เศษนะครับของเราอยู่ที่ตำบลสาลี อำเภอบางปะมาจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับเจ้าของขายอยู่ที่ไร่ละ 420,000 นะครับ ของเราติดถนนน้ำไฟพร้อมเลยนะครับเป็นชุมชนด้วยนะครับ นี่นะครับของเราก็ไปตรงๆตามนี้เลยนะครับ ครับเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดจากที่นี่นะครับนะไปเจอกันช่วงท้ายๆนะครับเพราะว่าด้านนี้ไม่มีอะไรละนะครับก็จะเป็นพื้นที่ที่เราทำนาอยู่นะครับ ครับตอนนี้ผมมาอยู่ด้านท้ายแปลงที่ดินของเราแล้วนะครับ นี่นะครับจากด้านถนนนะครับเนี่ยครับเรา มาตามชายขอบนี่ครับปึ๊บมานี่เลยนะครับนี่ครับแล้วก็จากที่นี่นะ นี่ครับนี่คือเสาเขตเรานะครับด้านหลังนะครับของเราจะติดคลองเลยนะครับนี่นะครับ ติดคลองโดยที่ไม่มีถนนมาตัดผ่านนะครับถนนจะอยู่ด้านแถบโน้น เนี่ยนะครับ ด้านแถบโน้นจะ มีถนนนะนี่ครับ ของเราเนี่ยคือด้านหลังคือเราจะได้คือบรรยากาศคือ วิวคลองเลยนะครับติดคลองนะครับ หรือว่าด้านท้ายนะครับเราจะปลูกเป็นบ้านพักตากอากาศริมคลองก็ได้นะครับเราอาจจะต้องทำถนนนะครับเนี่ยทำถนนมากับ เจ้านี้เขานะครับเห็นไหมเนี่ยครับเพื่อที่จะมาปลูกบ้านด้านหลังเนี่ยครับที่เป็นบรรยากาศวิวคลองนะครับ ครับแล้วก็จากนี้นะครับนะเนี่ยครับ เราไปนี่นะครับอยู่ที่35เมตรนะครับ นี่ครับผมให้ดูบรรยากาศด้านหลังนะนี่ครับ นี่ครับของเราคลองนะครับน้ำเป็นสีธรรมชาติเลยนะครับน้ำสวยด้วยนะครับ นี่ครับแล้วก็ส่วนนี้นะครับจะเป็นพื้นที่ของเรานะครับครับก็ขอฝากด้วยนะครับท่านใดที่อยากจะเห็นพื้นที่จริงนะครับหน้างานนะครับที่ดินแปลงเนื้อที่7ไร่เศษนะครับของเราอยู่ที่ตำบลสาลีอำเภอบางปะมาจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับของเราอยู่ใกล้ๆกรุงเทพนี่นะครับ เนี่ยครับจากตัวนี้นะครับไปถึงห้างเวสเกตก็อยู่ที่56กิโลนะครับ ปลูกบ้านพักตากอากาศบ้านสวนก็ถือว่าเหมาะเลยนะครับด้านหน้านะครับอย่างที่ผมบอกนะเราอาจจะถมดินหรือว่าเอาดินจากด้านหลังนะครับไปทำเป็นโคกปลูกบ้านก็ได้นะครับหรือว่าถ้าไม่อยากจะเสียพื้นที่เราก็อาจจะถมหน่อยนะครับขายเป็นพวกสังฆภัณฑ์นะครับพวกธูปเทียนต่างๆเนี่ยเหมาะเลยนะครับเพราะว่า ลูกศิษย์ลูกหาที่มาทำบุญที่วัดหลวงปู่ทูบนะครับก็จะแวะเวียนมาตลอดนะครับ นี่ครับแล้วก็จากนี้นะเนี่ยเราถึงตรงนี้นะครับ นี่ครับนี่คือเสาเขตเรานะครับ เท่ากับว่าต้นไม้เนี่ยครับต้นจามจุรีเนี่ยนะครับ ก็จะอยู่ในที่ดินของเรานะครับ นี่เลยนะครับ นี่ครับแล้วก็จากนี้นะครับเราตรงไปตามนู้นเลยนะครับ ครับวันนี้ผมเสกสรรขายที่ดินเขตปริมณฑลและพื้นที่ใกล้เคียงนะครับก็ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่กดติดตามกดไลค์นะครับ FC ที่อยู่ในเมืองไทยนะครับแล้วก็ FC ที่อยู่ต่างประเทศนะครับขอบคุณทุกท่านวันนี้ผมเสกสรรและทีมงานก็ bye bye ขอบคุณครับ